สวัสดีครับนักเรียนสำหรับในชั่วโมงนี้เนาะครูก็ ให้ความรู้ในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2หรือว่าป .2 ครับ สำหรับวันนี้นั้นก็ต่อจากเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านๆมา ก็คือหลังจากที่เราพูดถึง เกมเบ็ดเตล็ดไปแล้วทีนี้เรามา พูดถึงการออกกำลังกายตัวทีครับพูดถึงการออกกำลังกายเสร็จทีนี้ เราก็จะมาพูดถึง ตัวอย่างของการเล่นเกมเบ็ดเตล็ดในระดับชั้นป .2 ครับเกมเบ็ดเตล็ดเป็นเกมที่นิยมเล่นกันอย่างแพร่หลาย ในหมู่บ้านโรงเรียนและชุมชนต่างๆในช่วงวัยเด็กวัยเด็ก ก็มีดังต่อไปนี้ครับก็คือที่จริงมันก็มีอยู่ หลายๆเกมครับ ก็ แต่ครูนั้นจะยกตัวอย่างมาให้เรา สักประมาณ3เกมครับจริงๆก็จะมีเยอะกว่านี้ครับแต่ก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการเล่นหรือว่าเกมที่เราจะเล่นนั้นสัก3เกม นะ ที่เหลือเราก็อาจจะดูเพิ่มเติมใน หนังสือเรียนแต่จริงๆแล้วคำว่า เกมมันก็ เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นสิ่งที่ง่ายๆน้องเล่นกันง่ายๆในยามว่าง นะเกมเบ็ดเตล็ด ทีนี้เกมแรกที่คุณจะมาแนะนำในชั่วโมงนี้ครับก็คือเขาบอกว่า เกมนี้นั้น ชื่อมันก็บอกว่า เกมอ้าว มาได้ยังไงตัวนี้ มันดันมาทะเลอะทะล่ามาติดตัวหนึ่งในตรงนี้ น้ำขึ้นน้ำลง สำหรับเกมน้ำขึ้นน้ำลงนั้น จุดมุ่งหมายก็คือ เป็นการฝึกกล้ามเนื้อเห็นไหมครับนี่คือจุดมุ่งหมายและจุดประสงค์และความคล่องแคล่วว่องไวของกล้ามเนื้อครับ กล้ามเนื้ออะไรที่เราฝึกคือกล้ามเนื้อของต้นขา นะนี่คือจุดมุ่งหมายของเกมนี้ครับทำไมถึงบอกว่าเป็นการฝึกกล้ามเนื้อของต้นขาและความคล่องแคล่วว่องไวความคล่องแคล่วว่องไวขา เพราะว่าวิธีการเล่นเกมนี้นั้นเขาบอกว่าผู้เล่นนั้นจะต้องมีอย่างน้อย2คนขึ้นไปครับคำว่า2คนขึ้นไปก็คือ ถ้าเรามีคนเดียวเราไม่สามารถเล่นได้แต่ถ้าเรามี2คนขึ้นไปเราสามารถเล่นได้ ทำไมถึงว่า2คนขึ้นไปเราสามารถเล่นได้ เพราะ หนึ่งคนจะต้องเป็นคนออกคำสั่ง และอีกหนึ่งคนจะต้องเป็นคนปฏิบัติตาม นั่นแหละครับถึงบอกว่าเกมนี้ต้องมีอย่างน้อย2คนขึ้นไป คนออกคำสั่งก็อย่างเช่นบอกว่าตกลงกันไว้ว่าน้ำขึ้นให้นั่ง น้ำลงให้กระโดด พอบอกว่าน้ำขึ้น เราต้องรีบนั่ง น้ำลงเราต้องรีบกระโดด คือถ้าตกลงอย่างนี้เราก็ต้องทำตามครับถ้าใครช้า ก็คือแพ้ครับ หรือ ไม่เล่นละคนเดียว เล่นเป็นกลุ่มก็ได้ครับนี่ นะคำว่าเล่นเป็นกลุ่มก็คืออาจจะแบ่งออกไปสมมุตินะเรามีอย่างเช่นว่าเราเล่นในโรงเรียน มีตั้ง20คนสมมุติ แบ่งกันแล้วกัน ชายหญิงปนกัน นะเป็นทีมละ10คน นะเล่นเกมน้ำขึ้นน้ำลงนะ จุดมุ่งหมายก็คือฝึกกล้ามเนื้อต้นขาเนาะความคล่องแคล่วว่องไวในการลุกการนั่งอะไรประมาณนั้น ก็ต้อง มีคนคอยออกคำสั่งหนึ่งคนแล้วอาจจะเป็นครูแหละครับเป็นคนออกคำสั่ง ที่เหลือก็ต้อง เป็นผู้เล่นครับ ก็คือข้างละ10คนชายหญิงปนกัน แต่ถ้าสมมุติว่าใครปฏิบัติตามหรือว่า กลุ่มไหนปฏิบัติตามได้ช้าจะถือว่าเป็นผู้แพ้นะครับ คำสั่งก็ มีดังนี้ครับอาจจะตกลงกันว่า ถ้าครูสั่งว่าน้ำขึ้นให้นั่งนะ หรือน้ำลงให้เรายืนนะนักเรียนนะ พร้อมหรือยังนักเรียนไปตอบพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ น้ำขึ้น ถ้าสมมุติว่า มีคนใดคนหนึ่งในกลุ่มนั้น น้ำขึ้นดันไปกระโดด หรือว่าไปยืนขึ้น จะถือว่าแพ้ครับ เพราะคำสั่งที่เราคุยกันบอกว่าถ้าน้ำขึ้นให้เรานั่งน้ำลงเรายืน นะหรือพอเล่นไปสักพักหนึ่งไม่มีใครตายเราก็เปลี่ยนใหม่ได้เป็น น้ำขึ้นให้ยืน น้ำลงให้นั่ง อย่างนี้เป็นต้นครับก็ เล่นไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะมีทีมแพ้ทีมชนะครับ ตอนแรกน้ำขึ้นให้นั่งน้ำลงให้ยืน หลังจากนั้นเปลี่ยนหน่อยให้เขาหลงหน่อย ต่อไปน้ำขึ้นให้ยืนน้ำลงให้นั่ง เล่นไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะมีคนแพ้ชนะครับ ถามว่าเหนื่อยไหมผู้เล่นเหนื่อยครับแต่ในความเหน็ดเหนื่อยเราก็จะได้ กำลังต้นขาครับและความคล่องแคล่วว่องไวในการเล่นเกมนี้ครับคือพูดง่ายว่า ประสาทต้องสั่งครับ ว่าน้ำขึ้นต้องทำอย่างไรน้ำลงต้องทำอย่างไรครับนั่นคือเกมน้ำขึ้นน้ำลงครับ ก็ เป็นเกมแรกที่คุณนำมายกตัวอย่างเนาะ เอ๊ะทำไมมันไม่ค่อยหมุน แล้ว เกมต่อไปครับ เกมปาเป้าครับ หลายคนก็จะงงว่าเอ๊ะ เกมปาเป้าเนี่ยคือ เล่นอย่างไรกัน ชื่อมันก็บอกแล้วว่า เกมปาเป้า นะเกมปาเป้าก็คือพูดง่ายว่า คุณอธิบายเลย ชื่อมันก็บอกตามตรงเลยว่าปาเป้ามันต้องมีเป้าให้ที่เราจะปา ส่วนเป้านั้นจะทำด้วยอะไร ส่วนของที่ปาจะทำด้วยอะไร เราก็ต้องเตรียมไว้ แต่ก่อนที่เราจะถึงตรงนั้นเราพูดถึงจุดมุ่งหมายก่อนนักเรียน สำหรับเกมปาเป้านะมีจุดมุ่งหมายเพื่อฝึกความสัมพันธ์ระหว่าง มือกับตาครับ มือขว้างแม่นไหมตาเราเล็งดีๆเล็งใส่เป้าให้โดนเป้า วิธีการเล่นก็คือแบ่งผู้เล่นออกเป็นสองฝ่ายหรือว่าเป็นทีมทีมละ 5-6 คนหรือ แล้วแต่ว่ามีผู้เล่นเท่าไหร่เราก็แบ่งเป็นสองทีมให้ทีมละเท่าเท่ากัน นะจากนั้นเข้าแถวตอนลึกโดยให้ผู้ที่ยืนหัวแถวนั้นเป็นผู้ที่เริ่ม ปาก่อนนะในที่นี้คุณเตรียม ของที่ปาลูกบอลนะครับ นะ ส่วนเป้าคือคุณเอาเป็น ขวดพลาสติกนะครับขวดน้ำพลาสติกนะครับ อาจจะใส่น้ำสักเล็กน้อยหรือไม่ใส่ก็ว่ากันไปตกลงกันไปครับ เมื่อเรามีเป้าแล้ว นะ ฉะนั้นเมื่อเรามี เมื่อเรามีเป้าแล้ว เราก็นำเป้าไปวางไว้แล้วก็ วัดจากเป้ามาสักประมาณ 1-2 เมตรหรือ3 เมตรก็ว่ากันไปแล้วขีดเส้นปื๊ดทุกคนต้องไม่ล้ำครับ ส่วนแขนเราล้ำเข้าไปได้ครับ ปลายเท้าต้องไม่ล้ำเส้นนี่ครับตั้งเป้าไว้เรียบร้อย คนหัวแถวก็มาปั๊บขว้างก่อนเลยปาไปเลย โดนเป้าไหมเป้าล้มไหมถ้าล้มได้1 คะแนน เราตกลงกันอย่างนี้ก็ รอบแรกให้ปาคนละ1 ครั้งก็ปาเสร็จปั๊บล้มนับหนึ่งวนไปตอนหลังเอาไปเก็บลูกบอลให้เพื่อนครับวนไปตอนหลังคนที่สองมาปาปั๊บ ไม่โดนก็ไปเก็บลูกบอลมาให้คนที่สามวนกันไปเรื่อยจนกว่าจะครบ สมมติว่าเที่ยวแรกบอกว่า เที่ยวแรกนั้นให้ปาคนละครั้งแล้วก็หาผู้ชนะว่า ในทีมของเรา6 คนนั้นทีมไหนปาได้มากที่สุดก็ว่ากันไปก็เป็นผู้ชนะไปนะ หรือถ้าไม่เอาขวดน้ำเอาแก้วพลาสติกได้ไหมได้ นะนั่นคือเกมปาเป้าครับเราจะฝึก นะ ฝึกความสัมพันธ์ระหว่าง มือกับตาว่ามันสัมพันธ์กันไหมไม่ใช่เป้าอยู่ตรงข้างหน้าเป้าไปโน่นด้านข้างมันก็ไม่โดนครับ นี่ก็คือเป็นเกมง่ายๆครับปาเป้า ถ้าสมมติว่ากลุ่มไหนที่ปาโดนล้มมากที่สุดก็คือเป็นผู้ชนะประมาณนั้นนะครับ นี่คือเกมปาเป้านะครับเกมต่อไปครับ เกมชักเย่อครับ สำหรับเกมชักเย่อนั้น นะ จุดมุ่งหมายก็คือฝึกทักษะในการดึงเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและฝึกความสามัคคีในคณะ สำหรับเกมชักเย่อนะ เป็นเกมที่เขาเรียกว่าอะไร ทุกคนนั้นจะต้อง ใช้แรงกันแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ แบบมหาศาลครับเพราะว่า มันต้องตัดสินกันโดยที่ทั้งสองฝ่ายนั้นต้อง ใช้แรงในการประหัตประหาร การดึงนั่นเองครับที่จริงก็ไม่มีอะไรที่มันน่ากลัวครับแต่คำพูดกูก็บอกใช้แรงในการประหัตประหารคือมัน น่าฟังเฉยๆครับจริงๆคือใช้แรงในการดึงนั่นแหละครับว่าใครจะแรงกว่ากันครับ แต่ส่วนมากเกมนี้นั้นก็ถ้าเราเล่นในห้องก็มันคงเลือกไม่ได้สำหรับรูปร่าง แต่คุณครูก็อาจจะดูรูปร่างที่ใกล้เคียงกัน แต่ถ้าเป็นเกมที่เขาแข่งขันกันเป็นกีฬา โอ้โหนักกีฬาแต่ละคนนี่คือเขาเรียกว่าอะไรต้องมีแต่หนักๆหรือว่าตัวใหญ่ๆทั้งนั้นแหละครับที่คัดมาสู้กัน แต่ว่าดูแล้วมันสนุกจริงๆนะครับดูเกมชักเย่อ ในขณะที่ยื้อกันเนี่ยโอ้ยคนเป็นกรรมการเพราะว่าครูนี่เคยเป็นกรรมการมาบ่อยก็ ลุ้นสนุกมากคนลุ้นนี่คือชอบให้เขายื้อกันนานแต่นักกีฬาใครไม่เคยเจอนี่คือไม่รู้หรอกครับว่ามันเหนื่อยมากนะซึ่งครูเองก็เคยไปร่วมแข่งขันครับอยู่ที่ งานกีฬาวันครูครับ อยู่ที่เทอร์มินอลครับ ปรากฏว่าโอ้โหยื้อกันไปอยู่2 นาที เกือบเป็นลมครับเหนื่อยจริงๆครับ2 นาทีเพราะว่ามันต้องออกแรงกัน แต่ครูก็เป็นหัวหน้าทีมครูก็บอกว่าให้ทุกคนจับเชือกไว้และเอนตัวมาด้านหลัง ไม่ต้องดึงไม่ต้องออกแรงมากคือ เอาน้ำหนักเราเนี่ยคือดึงไว้ครับให้ฝั่งน้องก็ดึงออกแรงไปครับ พอเขาหมดแล้วเราค่อยออกแรงดึงครับก็แล้วแต่ว่าใครจะ มีทักษะหรือว่ามีเทคนิคอย่างไรส่วนคุณบอกทุกคนว่า ให้เราดึงปั๊บแล้วโน้มตัวมาด้านหลังนะ ยื้อไว้เฉยๆไม่ต้องออกแรงดึง เอาน้ำหนักเราเนี่ยทิ้งให้เขาดึงเรา ปรากฏว่า พอผ่านไปสักเกือบ2 นาที ฝั่งโน้นมีเป็นยวบยังไงไม่รู้ความรู้สึกผู้ตะโกนเลยว่าดึง ทุกคนก็ดึงครับในที่สุดก็เป็นผู้ชนะครับ หลังจากนั้นก็ไปพักครับแล้วก็มาดึงอีกรอบหนึ่งก็เป็นผู้ชนะ จากนั้นก็ให้พักอยู่ครึ่งชั่วโมงแล้วก็มาดึงรอบชิง กว่าจะชนะได้ครับ ถ้าสมมุติว่ามีอีกสักประมาณ10วินาทีคุณบอกได้เลยว่าคุณเป็นลมแน่ๆครับซึ่งมันเป็นเกมที่ต้องใช้พละกำลังจริงๆครับนั่นคือเกมชักกะเย่อครับ สำหรับเกมชักกะเย่อนั้นก็คือแบ่งผู้เล่นเป็น2ฝ่ายเช่นเดียวกันครับเราก็ขีดเส้นไว้3เส้นครับทำไมต้องขีด3เส้น เส้นแรกเป็นตรงกลางเป็นสนามแล้วก็เอาทำสัญลักษณ์ไว้ แล้วจากนั้นก็วัดออกไปข้างละ2เมตรก็แล้วแต่ครับ หรือข้างละ3เมตรก็ว่าไปแต่ส่วนมากจะประมาณสัก2เมตรครับ แล้วก็มัดเชือกไว้เป็นสัญลักษณ์ผู้เล่นหัวแถวคนแรก จะต้องไม่ล้ำเชือกไม่ล้ำตรงสัญลักษณ์นะครับจะต้องไม่จับด้วย นะจะต้องจับหลังจากที่เป็นสัญลักษณ์ที่เรามัดไว้ออกไปจนสุดปลายเชือกทั้งสองฝ่าย จากนั้นผู้ตัดสินก็จะ เหยียบลงไปที่ตรงกลางครับเหยียบสัญลักษณ์ตรงกลางลงไปที่เส้นแบ่งแดนตรงกลางนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนจับเชือกดึงไว้แล้วก็เช็ค ผู้เล่นโอเคกรรมการเช็คเจ้าที่เช็คเท่ากันสมมติว่าข้างละ20เท่ากัน20คน พร้อมนะ ถ้าเป่านกหวีดปี๊ดเริ่มเลยนะนกหวีดดังยาวๆครั้งเดียวนะ หลังจากนั้นก็สัญญาณนกหวีดปี๊ดทุกคนก็ ออกแรงดึงกันครับดึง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 ก็คือ ทั้งความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและก็ ความสามัคคีในหมู่คณะเพราะถ้า สองคนไม่ยอมดึงดึง18คนอาจจะแพ้ได้หรือ ไม่ดึง1คนอาจจะแพ้ได้ฉะนั้นทุกคนทั้ง20คนก็ต้องช่วยกัน ดึงครับนะฝึกความสามัคคีในหมู่คณะด้วยเราถึงจะเป็นผู้ชนะครับ ก็อาจจะตกลงกันว่าดึงครั้งเดียวถึง เอา2ใน3อะไรว่ากันไปแล้วแต่จะตกลงกันนี่คือเกมชักเย่อนะครับ นี่คือเกมเบตเตเล็ตครับนอกจาก3เกมที่พุทธได้พูดมาแล้วนั้นก็จะมี เป็นพวก กาฟักไข่ กาฟักไข่ก็คือ เหมือนกับคนนึงเป็นแม่กาอะไรแบบนี้ครับก็กกไข่ไว้กับรองเท้ามา คนเล่นก็พยายามที่จะแย่งเอาเราก็พยายามไม่ให้เขาเอาไข่เราไปนี่ก็เป็นอีกเกมหนึ่ง หรืออาจจะเป็น ลูกบอลลอดถ้ำก็ได้ มันก็แล้วแต่ครับนั่นคือ เกมพวกนี้หรือไม่ก็ ทำเป็นช่องไว้กับโยนลูกบอลลอดระหว่างช่องก็แล้วแต่ครับก็คือพูดง่ายว่าแล้วแต่ว่า เราจะนำมาเล่นครับซึ่งเป็นเกมที่มีกติกาไม่ซับซ้อนครับอธิบายง่ายๆก็สามารถที่จะนำมาเล่นได้หรือการจับกลุ่มอะไรพวกนี้ก็ได้ครับ นั่นคือคำว่าการเล่นเกมเบตเตเล็ตเนาะทีนี้หลังจากที่เล่นเกมเบตเตเล็ตเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็ จะให้พวกเราลองทำแบบฝึกหน้า นี่ครับ109 110 111ครับ3หน้า ให้นักเรียนได้ลองทำดู ก็คงไม่ ยากเกินความสามารถของนักเรียนเนาะก็ หลังจากที่เรา เรียนแล้วก็เราก็นำมาทำแบบฝึกหัดดูเป็นการทดสอบความรู้ความสามารถที่เราได้เรียนมาในวันนี้ว่า เราทำถูกต้องไหม ครับก็ สำหรับ ตัวอย่างของเกมเบ็ดเตล็ดก็ขอฝากไว้ เพียงเท่านี้ครับก็อย่าลืม ดูแลสุขภาพและทำการบ้านด้วยครับขอบคุณและก็สวัสดีครับ